สวัสดีค่ะ พบกับเตาบานิวส์ วันนี้เป็นวัน ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันสุนทรภู่ โรงเรียนของเรามีกิจกรรมตลอดทั้งวัน เวลา เก้า นาฬิกา มีกิจกรรมรำลึกถึงสุนทรภู่ กวีเอกของโลก โดยพวกเราได้แต่งกายเป็นตัวละครของสุนทรภู่ ได้รับรางวัลและขนม โดยผู้ชนะและคนที่ฮาที่สุดจะได้รับเสียงตบมือดังที่สุด คุณครูให้พวกเราทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นคัดลายมือ วาดภาพระบายสี แต่งกลอนเกี่ยวกับวันสุนทรภู่ โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับเกียรติบัตรจากท่านผอ.รองชนะเลิศก็จะได้ของที่ระลึกจากคุณครู
จ้าจ้าจ้าเสียงแจ้วเจ้าเจ้าเจ้าเสียงจ้อยจ้าเจ้าแจ๊ะร้องเพลงชม
ฉันฉันคือนางมโนราบ่แม่นดอกนางมโนราอีหยังโตไงป่านนี้ฮะ
จ้าจ้าจ้าเสียงแจ้วเจ้าเจ้าเจ้าเสียงจ้อยจ้าเจ้าแจ๊ะร้องเพลงชมจันทร์ทิ้งโจ้งจ้าลามาจ้า
ตกช่วงบ่าย เวลา สิบสาม นาฬิกา พวกเราพากันออกเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดภายในหมู่บ้านเตาบ่า บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน คุณครูได้สอนให้พวกเราได้รู้จักพิษภัยของยาเสพติด ทำให้พวกเรามีความรู้เป็นปากเป็นเสียงบอกกล่าว พิษภัยของยาเสพติด เล่าสู่ครอบครัวและชุมชนฟัง กิจกรรมตลอดทั้งวันนี้ สนุกมากๆเลย โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
จ้าจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้า จ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้าจ้าจริงจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้า